เรื่องราวของ จิต เมื่อคลิปที่แล้วก็ อธิบายถึง บทสรุปของจิตใต้สำนึก วันนี้ก็จะพูดถึงว่า ลักษณะการทำงานของจิตใต้สำนึก เรื่องการบันทึกการทำงานของจิตนี้ก็จะมี จิตใต้สำนึกหนึ่งนะ แล้วก็จิตสำนึกหนึ่ง จิตสำนึกนี้ก็เป็นเรื่องราวของความคิดเนี่ยนะ ความคิดกับสมองจะทำงานด้วยกันเป็นจิตสำนึก ในการเบื้องหน้าที่เจอกัน เบื้องหน้าที่กระทบหูตาจมูกลิ้นกาย แล้วก็จะเป็นความคิด บันทึกกับสมองประมวลผลออกมา แต่ว่าจิตใต้สำนึกนี้จะตัดขาดจาก อายตนะทั้งห้านะ ตัดขาดจากตา หู จมูก ลิ้น กาย ที่อยู่เบื้องหน้าเกิดขึ้น แต่ว่าจิตใต้สำนึกนี้จะ บันทึกเหตุการณ์ บันทึกข้อมูล เป็นภาพของความรู้สึก หรือเป็นภาพในจินตนาการ จะบันทึกเอาไว้ แล้วก็จิตใต้สำนึกนี้ จะมีพลังมากกว่าจิตสำนึก แต่ว่าเทียบกันไม่ติดยังไง การตัดสินใจของ สภาวะผู้นำ หัวหน้า ต่างๆนี้จะตัดสินด้วย ความรู้สึก ไม่ใช่ว่า มองเห็นแล้วก็คิดแล้วก็ตัดสินใจเลยไม่ใช่ ก็จะนึกถึงเหตุผลข้อดีข้อเสียจากความรู้สึกที่แท้จริงในการตัดสินใจจึงเป็นเช่นนั้นนะ ที่เกิดจากความรู้สึก จิตใต้สำนึกก็จะมีทั้งแบบกุศลและอกุศล อย่างคนที่ชอบ การยิงนกตกปลา การไล่ล่า การฆ่า การบูชายัญ การทำอะไรต่างๆ ให้กับชีวิตผู้อื่น จิตใต้สำนึกก็จะบ่งบ่งบอกว่า นั่นคือสิ่งที่เขาชื่นชอบ มันจะเก็บบันทึกเข้ามาในภายในจากการ ไล่ล่า จากการค้า มันจะเก็บบันทึกเข้ามาในภายในจากการ ไล่ล่า จากการค้า จากการทำร้าย จากความตาย ความตายของสัตว์เล็กสัตว์น้อยต่างๆ จนกระทั่ง สัตว์ใหญ่ หรือแม้กระทั่งมนุษย์ก็ตามแต่ จิตมันจะบันทึกเอาไว้ว่า นั่นคือสิ่งที่ เขาชอบ แล้วมันก็จะหาเหตุปัจจัยร่วมให้เกิดขึ้น จะบันทึกเรื่องราวต่างๆ เอาไว้ภายในส่วนลึก ก็จะหาเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้น แม้ปัจจุบัน อนาคต อนาคตที่เกิดเรื่องราวคล้ายๆ เหตุการณ์ที่เราบันทึกเอาไว้ในใจ มันก็จะประมวลผลขึ้นมา โอ้ แบบนี้ รู้สึกว่ามันรู้สึกว่าดีใจ ถ้าเจอในสิ่งที่เป็นกุศลนะ ก็รู้สึกว่า ชื่นใจ ชื่นชอบ หรือแม้ว่าเกิดเหตุการณ์ที่โหดร้าย ที่เป็นอกุศล การ ฆ่า การทำร้าย การทำลาย การไล่ล่าต่างๆ ที่ตัวเองเคย เคยชื่นชอบ ก็จะรู้สึกว่า มัน มันชอบ มันก็จะหาเหตุ ปัจจัยร่วมให้เกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่น บางทีนะ การ ฆ่าสัตว์ บางคน ชอบฆ่าเป็ด ฆ่าไก่ถอนขน เชือดไก่เอาเลือดเนื้อไก่เลือดเนื้อเป็ด หรือแม้กระทั่งฆ่าสัตว์ใหญ่ ฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าแพะฆ่าแกะอะไรก็ตามแต่ มันก็จะเก็บข้อมูลแล้วก็ พยายามวิวัฒนาการเกิดขึ้นจากการฆ่าที่เป็นลักษณะนี้ก็จะเป็นลักษณะที่โหดร้ายทารุณมากขึ้นจนถึงทีนี้ถ้าชาตินี้ เหตุการณ์ไม่เกิดขึ้นจะกลับไปจนถึงชาติหน้าภพต่อๆไป สิ่งที่บันทึกไว้ชื่นชอบในการฆ่า ในการถูกฆ่าไล่ฆ่าหมายถึงว่าเห็นผู้นี้ ถูกเราฆ่าทีนี้มันก็จะกลับตาลปัตร ผู้ถูกฆ่าเป็นผู้ไล่ฆ่า ผู้ชอบการฆ่าเป็นผู้รับบทจากการถูกฆ่า วิบากกรรมจะจับเปลี่ยน จึงบอกว่าบันทึกสิ่งใดไว้ สุดท้าย ผู้ชื่นชอบในการไล่ล่าฆ่าผู้อื่นก็จะถูก ผู้อื่นไล่ล่า ฆ่าตัวเอง วิบากกรรมจะสับเปลี่ยนไปเช่นนั้น จึงบอกว่าเมื่อก่อนเคยทำกับเขายังไง จากการทำร้าย จากความเจ็บปวดที่ชื่นชอบ ชื่นชอบว่ามันสะใจจริงๆในความเจ็บปวดแบบนี้มันรู้สึกว่ามัน ได้รสได้ชาติ สุดท้ายเมื่อเวลามันกลับไป ตัวเองก็จะถูกไล่ล่าแล้วก็รู้สึกได้ถึงว่าสิ่งที่เขาได้รับนั้นคือความเจ็บปวด ที่ตัวเองชื่นชอบ แต่มันจะเป็นวิบากอีกครั้งหนึ่งที่ตัวเองได้รับจากการ ถูก ไล่ล่า จากความเจ็บปวด จนกลายเป็นจากความเจ็บป่วย หรือบาดเจ็บ เป็นเช่นนั้น แล้วก็จุดอ่อนของจิตใต้สำนึกนี่นะ มันก็จะมอง มองจากการกระทำนะ ว่า อันนี้ยาไม่ยาไม่รู้ว่าจะเห็นภาพในจินตนาการว่าภาพที่กระทำนั้น ที่ทำบ่อยๆนั้นเป็นเช่นนั้น แต่ว่าก็จะมีอีกมุมหนึ่งนะ มุมที่บอกว่าการปฏิเสธ ปฏิเสธในอกุศลกรรมที่กระทำอยู่เห็น ผู้ใดกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วก็จะ ปฏิเสธว่าสิ่งนี้ฉันจะไม่ทำนะ ถ้าเป็น ปฏิเสธอกุศลให้เป็นเชิงกุศลและสิ่งนั้นก็จะห่างออกจากเขาไป มันก็จะมีทั้งข้อดีทั้งข้อไม่ดีเพราะฉะนั้นนะถ้าบุคคลใด ชื่นชอบในสิ่งที่เห็นและเป็นลบแล้วก็ชื่นชอบจากการ นินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีมันก็จะดลเหตุดลปัจจัยว่าสิ่งที่ที่ฉันชื่นชอบมากล่ะ มันก็จะกลับเป็นอนาคต ในชาตินี้หรืออนาคตในภพหน้า ฉันก็จะโดนใส่ร้ายป้ายสีจากสิ่งที่ฉันชื่นชอบเก็บสะสมเอาไว้ เพราะฉะนั้นในเรื่องราวต่างๆปัจจุบันนี้นะ จึงมีคำสอนบอกว่า ก่อนนอนให้คิดดีทำดีเพราะว่า ก่อนที่จะนอนเนี่ยเมื่อนอนภวังคจิตมันจะเปิด การ เก็บสะสมข้อมูลจิตสำนึกเริ่มจะเปิดภวังคจิต ไม่ใช่จิตไม่ใช่จิตสำนึกที่เป็นภวังคจิตเราก็จะรับรู้พอเราก็จะ ฝันดี คิดถึงเรื่องราวดีๆก็จะหลับฝันดีไม่พะวงมากถ้าก่อนนอนใครคิดคิดคิดเรื่องราวต่างๆไม่ไม่ดีมันก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เรารู้สึกว่า ฝันไม่ดีมีฝันร้าย พ่อแม่บางคนบอกว่าลูก คิดมากหรือเปล่าจึงฝันร้ายก็มีส่วน หรือเป็นภวังคจิตที่ในปัจจุบันใน กลางวันที่ เกิดเหตุการณ์หนึ่งเข้าไปถึงจิตสำนึกก็จะเก็บเอาไปฝันนี่ก็มีส่วนเหมือนกัน การจัดการเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะ จิตสำนึกนี่ จิตสำนึก ความคิดกับสมองนี่ทำงานด้วยกันจะตัดขาดจากจิตใต้สำนึก จะทำงานไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วความเจ็บป่วย ความมั่งมี ความแข็งแรง ความผิดหวัง ความร่ำรวยหรือความยากจน การอ่อนแรง สมบูรณ์พิกลพิการเป็นผู้นำเป็นนักบวช ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะ มันมาจากสิ่งที่เราสะสมไว้ทั้งหมดทั้งสิ้น มีคำกล่าวที่บอกว่า กรรมเก่าคือความรู้สึก กรรมใหม่ คือความคิด ที่แสดงผล ในปัจจุบันนี้